พันธบัตรรัฐบาลออกใหม่รุ่นเราไม่ทิ้งกันเนี่ยน่าซื้อแค่ไหนและถ้าเปรียบเทียบกันกับพวกออมสินธกสเนี่ยมันตอบแทนดีกว่าหรือเปล่าความเสี่ยงเป็นอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้จะเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับวันนี้จะมาเล่าถึงพันธบัตรตัวใหม่ของรัฐบาลนั่นคือพันธบัตรเราไม่ทิ้งกันนะครับซึ่งออกมาเพื่อนะฮะเยียวยาผู้ประสบภัยเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับตอนนี้ระดมทุนประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาทครับในคลิปนี้ผมจะพูดถึงสามอย่างนะครับหนึ่งก็คือว่าผลตอบแทนของมันเนี่ยนะครับเมื่อเทียบกับเงินฝากประจำเองหรือว่าเทียบกับสลากออมสินธกสเนี่ยเฮ้ยมันมากน้อยต่างกันแค่ไหนนะครับสองคือเฮ้ยความเสี่ยงล่ะพันธบัตรตัวนี้มีความเสี่ยงอะไรบ้างนะครับต้องระวังแค่ไหนความปลอดภัยเป็นอย่างไรนะครับและสามคือเฮ้ยซื้อได้ที่ไหนและซื้อได้เมื่อไหร่ซื้ออย่างไรนะครับพันธบัตรตัวนี้เนี่ยจะเป็นรูปแบบที่ sleeveless นะครับหรือว่าไร้ตราสารจะไม่มีกระดาษมาให้คุณนะฮะสั่งซื้อผ่านทางพวก Bond Direct หรือพวก เอ ที เอ็ม ก็ได้หรือ Internet Banking Mobile App ของธนาคารที่ร่วมรายการก็ได้นะครับซึ่งผลตอบแทนเนี่ยครับรุ่นห้าปีเฉลี่ยประมาณ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับรุ่นห้าปีนะคือเป็นระยะยาวนะครับรุ่นสิบปีเนี่ยก็คือเฉลี่ยประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับแต่ดอกเบี้ยสองครั้งต่อปีครับแล้วก็มีความมั่นคงสูงสุดอ่ะตามในรูปนะแต่คำถามคือว่าเฮ้ยแล้วมันมั่นคงจริงหรือเปล่านะครับก็ต้องตอบว่าจริงนะครับพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยเป็นทรัพย์สินที่มั่นคงที่สุดในประเทศแล้วนะครับตามทฤษฎีก่อนนะครับตามทฤษฎีก่อนนะหมายถึงว่าเขามีตังจ่ายคุณอยู่แล้วครับถ้ารัฐบาลไม่มีตังจ่ายเขาก็เก็บภาษีเพิ่มขึ้นและเราเป็นคนอยู่ในประเทศเราอย่างเงี้ยมันก็เหมือนอัดยากินของยายังไงเราก็ไม่เสี่ยงนะครับแต่ว่าความมั่นคงของตรงนี้ถือว่ามั่นคงสูงสุดครับมั่นคงกว่าธนาคารพาณิชย์ครับหากไปเทียบผลตอบแทนเงินฝากที่เป็นฝากประจำนะครับอันนี้ผมเอามาจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับผมคิดที่สองปีนะครับคือฝากประจำสองปีเนี่ยแบงก์พาณิชย์เนี่ยก็จะประมาณนี้ครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดสาม อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงดอกเบี้ยขาลงนะครับและเป็นช่วงที่ดอกเบี้ยราคาถูกนะครับดังนั้นผลตอบแทนเรื่องของเงินฝากก็ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้ามองจากมุมนี้เนี่ยดูพันธบัตรเราไม่ทิ้งกันเนี่ยเฮ้ยดูโอเคกว่านะเพราะว่าห้าปีมัน สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ไงเฉลี่ยนะแต่ว่าสิบปีมันอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งโอ้โหต่างกันเป็นเท่าตัวนะถือว่าดีกว่าเยอะนะครับคำถามหนึ่งเนี่ยที่หลายคนถามกันเยอะนะครับว่าถ้าเปรียบเทียบกับพวกออมสินหรือธกสพวกสลากอะไรพวกเนี้ยเออมันเออมันดีกว่าไหมหรือว่าผลตอบแทนมันเป็นอย่างไรนะครับบอกเลยนะครับว่าปกติเนี่ยสลากออมสินหรือธกสเนี่ยมันก็จะมากกว่าฝากประจำอยู่นิดๆหน่อยๆอันนี้คือค่าเฉลี่ยนะแบบคิดความจะเป็นที่ผมเคยทำนะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า ประมาณนี้นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยดอกเบี้ยสูงกว่านี้นะแต่พอดอกเบี้ยของธนาคารกลางเนี่ยนะครับของประเทศไทยเนี่ยถูกปรับลงนะฮะมันก็ทำให้อัตราผลตอบแทนเนี่ยนะครับก็คือรุ่นใหม่ๆแล้วกันก็จะได้ดอกเบี้ยที่ต่ำลงไปด้วยนะดังนั้นถ้าใครซื้อรุ่นก่อนๆหน้านี้ที่ดอกเบี้ยสูงๆเนี่ยเฮ้ยคุณถือว่ากำไรนะครับเพราะรุ่นใหม่ๆเนี่ยได้ผลตอบแทนที่ต่ำกว่าดังนั้นเนี่ยผลตอบแทนผมว่ายังไงก็ประมาณสัก หนึ่งจุดเจ็ด อะไรประมาณนี้ครับ หนึ่งจุดหก อะไรประมาณนี้คือไม่มีทางถึง สอง จุดสี่ แน่นอนนะครับยังไงฟันธงเลยนะครับว่าพันธบัตรรัฐบาลตัวนี้เนี่ยเราไม่ทิ้งกันเนี่ยได้ผลตอบแทนมากกว่าสลากออมสินและก็สลากธกสครับยกเว้นว่าคุณจะดวงดีเฮงๆจริงๆนะอันนี้ยกเว้นนะครับตัวอย่างนะถ้าคุณมีเงิน หนึ่งแสน บาทไปซื้อพันธบัตรเนี่ยนะครับหนึ่งปีแรกเนี่ยคุณก็ได้ดอกเบี้ย สองพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ค่อยเพิ่มขึ้นเป็น สามพัน แล้วก็เป็น สามพันห้าร้อย แล้วก็ สี่พัน ในปีที่สิบนะฮะก็เรียกได้ว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีมีไหมมีแต่ปีสุดท้ายเลยปีที่สิบดังนั้นนะครับถ้าคุณถือพันธบัตรตัวนี้ไปสิบปีเนี่ยคุณจะได้เงินต้นบวกผลตอบแทนประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทก็คือกำไรประมาณ สามหมื่น บาทนั่นเองครับถ้าเทียบผลตอบแทนกับพวกเงินฝากประจำหรือแม้กระทั่งพวกสลากออมสินเนี่ยที่มีความมั่นคงใกล้เคียงกันเนี่ยนะครับก็ถือว่าไม่น้อยนะเออ สามเปอร์เซ็นต์ หรือ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าเยอะเลยนะครับเพราะพันธบัตรรัฐบาลเองนะครับรุ่นสิบปีนะก็บอนด์ยิวอยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองนะครับนี่ได้มากกว่าพันธบัตรรัฐบาลอีกนะฮะถ้าเทียบความเสี่ยงเท่ากันนะถือว่าโอเคเลยนะครับความเสี่ยงที่ต้องระมัดระวังนะครับสำหรับผมก่อนนะครับคือเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยไงเขาจ่ายคุณอยู่แล้วผมมั่นใจเลยว่าคุณได้ครบแน่นอนนะครับเพราะว่าพันธบัตรรัฐบาลนี้มั่นคงสูงที่สุดละนะครับตามทฤษฎีนะครับแต่ว่าความเสี่ยงอื่นมีอะไรบ้างหนึ่งเลยก็คือเรื่องของเอ่อเงินเฟ้อนะครับหรือว่าเรื่องของอัตราดอกเบี้ยในอนาคตนะครับเมื่อนี้เนี่ยมันอยู่ในดอกเบี้ยขาลงนะครับคือถ้าดอกเบี้ยในอนาคตเนี่ยครับมันมีการคงที่แบบนี้คือตามแบบนี้หรือว่ามันอาจจะต่ำไปมากกว่านี้ซึ่งก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าเศรษฐกิจมันยังไม่ดีต้องกระตุ้นถูกไหมฮะถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเอ้ยดอกเบี้ยในตลาดที่เราฝากเงินก็ตามหรือพันธบัตรรัฐบาลก็ตามอาจจะน้อยลงไปมากกว่านี้ครับการซื้อพันธบัตรรุ่นนี้เฮ้ยก็ดูกำไรเพราะคุณรับผลตอบแทนที่โอ้ สามเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ไม่น้อยนะครับแต่ทางกลับกันครับถ้าดอกเบี้ยเนี่ยมันขึ้นเช่นเป็น สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยมันก็อาจจะโอ้โหดอกเบี้ยใหม่ๆอาจจะได้เยอะกว่าแต่ซึ่งเป็นไปได้ยากคือเป็นไปได้นะครับแต่ต้องเป็นสถานการณ์พิเศษจริงๆอย่างเช่นเงินเฟ้อเยอะมากๆอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าโอกาสที่ดอกเบี้ยจะต่ำมีมากกว่าแล้วกันต้องพูดแบบนั้นนะครับแล้วก็เรื่องของการเสียโอกาสนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยหุ้นราคาถูกนะหรือมีการลงทุนที่น่าสนใจมากมายนะครับการซื้อพันธบัตรที่มั่นคงตอนนี้ก็ดีไหมก็ดีนะก็ผลตอบแทน สามเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยเนี่ยถือว่าไม่ขี้เหร่นะผมบอกเลยนะครับผมไม่ค่อยได้เห็นตัวเลขประมาณนี้มามาพักหนึ่งแล้วนะครับช่องทางจำหน่ายเนี่ยก็ซื้อผ่านเคาน์เตอร์ก็ได้นะครับหรือว่า internet banking ก็ได้นะครับตามธนาคารที่แนะนำเนาะเช่น เอส ซี บี กสิกรกรุงไทยกรุงเทพอะไรพวกนี้นะครับแต่คนทั่วไปเนี่ยจะเป็นช่วงที่สามครับวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมนะครับถ้าไหนก็ลองไปพิจารณาดูได้นะครับมันก็ดีนะซื้อผ่านระบบ banking ก็ได้นะสะดวกดีนะครับผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารก็ได้ก็สรุปคลิปคลิปนี้นะครับพันธบัตรอันนี้ก็ออกแบบมาเพื่อเยียวยาโควิดนะครับตามที่เขาพูดกันนะฮะและมีความเสี่ยงต่ำมากๆครับซึ่งดอกเบี้ยสูงครับเมื่อเทียบกับเงินฝากประจำหรือแม้กระทั่งเรื่องของพันธบัตรรัฐบาลเองความเสี่ยงก็มีครับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่อาจจะสูงไปมากกว่านี้ในอนาคตนะฮะซึ่งเป็นได้ยากมากซึ่งน้อยครับแล้วก็ระวังเรื่องการเสียโอกาสนะครับเพราะการลงทุนตอนนี้ก็มีดีๆเยอะนะฮะอันนี้ก็ดีไหมก็ถือว่าดีนะครับแต่ว่าก็อาจจะมีตัวเลือกเยอะไงคุณก็ต้องลองเอ่อจัดสรรปันส่วนเงินของคุณเองนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะหวังว่าคุณจะรับประโยชน์จากคลิปคลิปนี้นะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ได้นะครับถ้าอยากเล่นกาแฟผมก็ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยเนาะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
Said we loved one another. Guess that we were wrong.